สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่นิยมชมชอบในงานบอนไซทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอในเรื่องของการควบแน่นครับ ผมขอพูดถึงพื้นของความควบแน่นหน่อยนะครับ พื้นความรู้ที่เป็นหลักวิชาการสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ เป็นการประยุกต์ใช้ของหลักวิชาการทางวิทยาศาสตร์นะครับ มาสู่การปลูกพืชนั่นเองนะครับ การควบแน่นนั้นก็คือการที่อากาศหรือก๊าซกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำครับ เอ่อถ้ายังนึกไม่ออกนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างตั้งแต่คนสมัยโบราณครับ เขาต้มเหล้าเถื่อนนะฮะ เขาต้มเหล้านำเหล้าสาโทมาต้มนะครับ เพื่อที่จะให้ของเหลวกลายเป็นไอนะฮะ ไอไปกระทบกับความเย็นแล้วกลายเป็นหยดน้ำนะครับ ก็กลั่นลงมาเป็นเหล้านะฮะ เป็นเหล้าขาวนะครับ ที่มีความเมาดีกรีแรงมากนั่นเอง นั่นคือเรียกว่าการควบแน่นครับ ทีนี้เขามาประยุกต์ใช้ในการเกษตรอย่างไรครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเสนอในมุมที่นำระบบการควบแน่นนั้นมาใช้ในการปลูกพืชนะครับ การควบแน่นนั้นหลักการก็คือการควบคุมอุณหภูมินะครับ และความชื้นให้คงที่นะครับ อุณหภูมิที่ที่ใช้และก็ความชื้นนั้นก็ต้องสูงด้วยนะครับ ข้อสังเกตนะครับตามธรรมชาติ เวลาหน้าฝนนะครับ ฝนตกใหม่ปุ๊บนะฮะ แดดร้อนนะครับ อบอ้าวมาก เห็ดจะออกครับ นั่นแหละครับ หลักการเดียวกันเลยนะฮะ มนุษย์นำมาประยุกต์ใช้การควบแน่นกับการปลูกพืชนะครับ สิ่งที่ผมใช้นะฮะ และทำอยู่นี้ ไม่อ้างอิงหลักวิชาการนะครับ เป็นประสบการณ์ตรงนะครับ ค้นพบด้วยตัวเองโดยประยุกต์ใช้หลักวิชาการนั่นแหละครับ หนีไม่พ้น แต่ว่าเราก็ทำดูทดลองดูเมื่อได้ผลก็นำมาเผยแพร่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ก็คือการชำกิ่งนะครับ จะชำกิ่งหรือเพาะเมล็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ประเด็นที่สองก็คือการชำต้นตอครับ ไปเราไปขุดต้นตอมานะครับ ต้นตอเล็กๆที่จะมาชำบอนไซนะครับ มาทำบอนไซนะครับ ขุดมารากเขาจะมีหนึ่งเส้นสองเส้นนะครับ เราก็ต้องใช้ระบบการควบแน่นมาช่วยนะครับ แล้วก็ขุดต้นตอที่ใหญ่ขึ้นแม้กระทั่งตอไทรนะ ผมก็ใช้นะครับ ในส่วนที่ไม่ใช้นั้นก็ตายไปหลายต้นทีเดียวนะครับ จะอัตราการงอกของรากและฟื้นตัวนั้นจะดีมากนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือการตอนครับท่าน การตอนนี่ก็เป็นการควบแน่นวิธีหนึ่งนะ คือการชำบนอากาศนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ให้คงที่นั่นเอง ระบบรากจึงจะรากออกรากได้เร็วขึ้นครับ มาดูครับทำอย่างไร ผมจะให้ท่านดูเลยนะครับ ผมใช้วิธีการง่ายมากครับไม่ได้ยากเลยนะฮะไปดูชาวสวนนั่นแหละหน้านี้เขาจะอบรากโดยโดยเขาชำนะฮะอย่างเช่นชำเข็มกิ่งเล็กๆแค่นี้ครับเขาชำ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 แล้วก็ใช้พลาสติกคลุมทั้งแปลงเลยนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับเช่นเดียวกันนะฮะที่คลองสิบห้านี่มีเยอะมากเลยนะครับไปดูได้เลยเราไปดูเขาแล้วเราก็มาประยุกต์ใช้ครับผมทำแบบนี้ครับ นี่ครับเมื่อเราชำกิ่งแล้วนะครับชำกิ่งหรือจะเพาะเมล็ดอะไรก็แล้วแต่เมื่อทำเรียบร้อยแล้วรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็หาพลาสติกถุงพลาสติกเราเนี่ยครับโดยทั่วไปนี่แหละนะ ไม่ต้องรั่วต้องซึมนะฮะไม่ต้องไปเจาะรูนะครับหรือมันจะมีรูช่างมันนะฮะแต่เราดูเลยนะครับว่านะฮะเอามาใช้ได้นะฮะควบคุมความชื้นแล้วก็อุณหภูมินะครับมาดูนะครับผมก็นำมาใส่ลงในถุงแบบนี้นะครับ หาถุงที่เหมาะสมนะฮะที่จะพอ นี่ไม่ได้แล้วครับเนี่ยไม่พอครับไม่พอที่จะมัดนะฮะ มินเมไปนะครับ ขออนุญาตใช้ถุงใหญ่เลยนะครับ นะครับดูถุงใหญ่เลย เนี่ยครับผมก็ทำไปถุงก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับไม่ต้องทิ้งใช้ได้หลายครั้งนะครับเป็นการรีไซเคิลด้วย <laughs> รีไซเคิลด้วยนะครับเนี่ยฮะ เรานำลงหลายถุงได้ไหม ได้ครับ นะถ้าถุงมันใหญ่พอ นะครับถ้าไม่พอเราก็ใช้ถุงเดียวนะครับ ดูนะครับ แบบนี้ได้ครับ คือเราต้องต้องให้สามารถที่จะปิดได้เลยครับปิดรูอากาศเพราะเราต้องการควบคุมอุณหภูมินะครับคือความร้อนนะฮะแล้วก็ควบคุมความชื้นนะครับ ให้คงที่เมื่อเราปิดรูแบบนี้ครับเราปิดรูอากาศนะครับปิดรูความชื้นขังความชื้นและอากาศไว้ในภายในนั่นเอง นะครับเป็นการควบคุมอุณหภูมิให้สูงขึ้น ความชื้น ก็มีอยู่แล้ว เมื่อมันคงที่มันก็จะไปเร่งระบบรากนะครับนี่คือหลักการควบแน่นนะครับไม่ให้อากาศไม่ให้ความชื้นออกเลยปิดให้แน่นเลยครับ ปึ๊ดนะ นะครับ หรือจะใช้เชือกฟางรัดก็ได้นะครับแล้วก็นำไป ไว้ในที่ร่มหรือที่ร่มรำไรนะฮะอย่าเอาไปออกกลางแดดนะฮะไหม้เลยครับ ต้นไม้จะลวกเลยนะครับเขาเรียกว่าแบบนั้นเขาเรียกว่าต้มต้มผักเลย <laughs> แบบนี้นะครับก็ไปไว้ในที่ร่มรำไรครับ นะครับหรือในที่ร่มเลยก็ได้นะครับฟักฟื้นไว้ ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับผมใช้สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับแต่ถ้าการชำนั้นนะฮะ สามอาทิตย์ขึ้นไปครับ ยี่สิบวันขึ้นไปเนี่ยเราก็สังเกตเราเปิดดูนะครับเราต้องคอยสังเกตดูแง้มดูเช็คดูนะครับเป็นระยะว่ามันได้ผลไหม นะครับถ้าไม่ได้ผลเราก็ต้องต้อง ต้องทิ้งนะฮะต้องขึ้นใหม่นะครับก็ผูกไว้มัดไว้อย่างนี้ให้แน่นเลยนะครับเช่นเดียวกันครับเมื่อเราได้ อันนี้เป็น ต้นตอครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูกระตอของ เอ่อ เหลืองปรีดียธรครับเหลืองปรีดียธรนั้นเป็นไม้ที่ บิดงอด้วยตัวของเขาเองนะฮะตามถนนหลวงนะครับจะมีเยอะเลยสังเกตให้ดีครับช่วงนี้ออกดอกสีเหลืองสวย แต่ลำต้นเขาจะหงิกงอไปมานะครับเนี่ยที่ผมเคยพูดถึงในคลิปหนึ่งไว้นะครับ เหลืองปรีดียธรก็ไปขุดมานะครับ รากติดมาเส้นสองเส้นเท่านั้น เพื่อประกันความตายนะฮะไม่ให้เขาตายให้เขาเร่งให้การออกรากในหน้าแล้งให้ได้นะครับผมก็ใช้วิธีการควบแน่นเข้าช่วยนะครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับเมื่อรดน้ำชุ่มแล้ว นะเราก็นำมา ใส่ในถุงพลาสติกนะครับไม่รั่วไม่ซึมด้วย ถ้าจะรั่วมั่งก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ นี่เลยครับ เอาให้แน่นเลยครับ อันนี้ผมจะทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันบางอันก็ลืมไปนะครับเป็นเดือน พอเปิดดูอีกทีเนี่ยโอ้โหใบเขาแตกออกมาหงิกงอหมดนะครับ พอออกมาเอาออกมาแล้วก็ไปฟักฟื้นนะครับ อันนี้ผมจะ ผูกเชือกด้วยนะครับเอาให้แน่นเลยนะครับ ไม่ตายนะครับไม่ตาย หรือถ้าจะตายก็ต้องช่วยไม่ได้นะครับ เนี่ยฮะ เอาไม่ต้องหันหายใจเลยครับ ผูกให้แน่นเลยครับ ประมาณตั้งยี่สิบวันครับหรือสามสิบวัน ยี่สิบถึงสามสิบวันแล้วแต่พืชนะครับ อย่างนี้ครับ นะครับมัดให้แน่นเลยครับแล้วก็นำไปเก็บไว้ นะครับ ในที่ร่มรำไร นะฮะ หรือถ้าเป็นกลางแดดก็ต้องกางร่มอยู่ดีครับมาดูครับนี่ต้นตอไทร ถ้าตอใดที่มีการกระทบกระเทือนระบบรากมากๆนะครับ นะเราก็ต้องใช้เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมีแต่รากไปขุดมานะฮะ ขออภัยมีแต่มีแต่โคนไม่ใช่มีแต่ราก ระบบรากฝอยไม่ดีนัก ก็เลยต้องใช้การควบแน่นเข้ามาช่วยนะครับ แบบเดียวกันครับง่ายๆนะครับผมก็ทำแบบเนี้ย รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ไม่พอด้วยนะครับ อันนี้ไม่พอก็ไม่ได้ครับ จะไม่ควบแน่นแล้วครับแบบนี้ จะกลายเป็นเปิดนะฮะเปิดให้ความชื้นแล้วก็อุณหภูมิออกเราก็ต้องต้องหาวิธีการนะครับแบบนี้ ต้องใช้สองชั้นครับ แบบนี้ต้องใช้สองชั้นครับ ต้องใช้พลาสติกอีกครับตัวหนึ่งมาคลุมบน นะครับ แล้วก็ ผูกด้วยเชือกฟาง รัดให้แน่นเลยนะครับอันนี้ให้ให้ ให้ ให้คุมลงนะครับให้พลาสติกส่วนบนคุมลงด้วยนะครับ ผูกเชือกให้แน่นนะครับ ให้แน่นเลยนะครับไม่ให้หลุดเลยไม่ให้มันมีรู หายใจเลยครับ <laughs> บอกจะตายไหมเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ครับ ถ้าตายก็จะบอกนะเออถ้าตายแล้วจะไม่บอก <laughs> นะครับเนี่ยฮะ เอาดึงให้ สูงขึ้นนิดหนึ่งนะครับเผื่อเผื่อเขางอกนะครับ เนี่ยครับ ไม่ได้หายใจเลยครับน้ำอากาศไม่ได้ออกเลยครับ ถ้าเอาไว้กลางแดดไม่ได้นะครับ ดูนะครับ เสร็จแล้วครับนี่คือการควบแน่นนะครับ นั้นยังไม่พอนะครับผมก็ยังทำกับไม้ส่วนอื่นด้วยเดี๋ยวไปดูกันครับ แม้กระทั่งตะโกนะครับที่ระบบรากถูกกระทบกระเทือนนะครับผมสางรากผมก็ต้องต้องควบแน่นช่วยนะครับเพราะไม่กล้าเสี่ยง ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยไม่ ก็เสี่ยงได้ครับหน้าฝนเนี่ยผมจะไม่ทำนะครับ แต่พอดีหน้านี้ความชื้นในอากาศเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ขนาดภาคกลางนะครับ เนี่ยครับตะโกสามต้นที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ผมก็ ใช้ระบบการควบแน่นช่วยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันครับ แม้กระทั่งเฟื่องฟ้าตอนนี้นะครับผมก็เพิ่งเปิดครับ ควบแน่นไว้ประมาณ สองอาทิตย์ครับ อาทิตย์เศษๆเกือบสองอาทิตย์นั่นแหละครับก็เลยเปิดนะครับคิดว่าไม่น่าจะตาย นะครับ นี่ตอไซแก้วผมครับ ไม่ไม่ได้ควบแน่นหรอกครับแต่ว่า ใช้กระสอบคลุมเพื่อที่จะ ไม่ให้เขาร้อนมากเพราะมันกลางแจ้งไม่สามารถนำเข้าร่มได้ครับเพราะมันใหญ่เหลือเกิน นะครับหน้าแล้งครับต้องช่วยครับ ก็คงจะพอเข้าใจในเรื่องของนำระบบการควบแน่นมาใช้ในการปลูกพืชนะฮะ ดูแลรักษาพืชอย่างไรไปบ้างแล้วนะครับ เอ่อเช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านมีข้อคิดเห็นประการใดต้องการทราบเรื่องอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะนำมา ตอบคำถามผมไม่ใช่ผู้รู้แต่เป็นผู้แสวงหาความรู้และเรียนรู้ไปพร้อมกับท่านครับ เรามาเรียนรู้บอนไซกัน ในระบบ แบบบันเทิงงานอดิเรกเพื่อที่จะไปสู่งานอาชีพก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนครับ ทุกท่านสวัสดีครับ